สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้มาจัดทีเด็ดไปเลยนะผม4ตัวนะแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มกับผมนะผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยเมื่อวานที่ผมให้ไปทั้งหมด3ตัวนะผมเสียดายคาร์ดิตัวเดียวเลย2วันติดนะที่ตายตัวเดียวตัวเดียว2วันติดแล้วก็เมื่อวานที่ให้ไปนะผมก็เป็นบาซ่านะผมก็จบไปด้วย 1-0 แล้วก็เป็นเบอร์ลี่นะผมที่เก็บชัยชนะกับเซาท์แฮมป์ตันไปได้2-0นั่นเองนะครับวันนี้ที่ผมมาจัดให้ก็เป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์นะผมก็ตอนไปที่คู่แรกเลยนะผมเป็นโบฮีเมียนนะผมต้อนรับการมาเยือนของชามล็อกโรเวอร์นั่นเองนะครับผมโบฮีเมียนฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนชามล็อกฟอร์ม5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะผมเสมอไป1ชนะไป4นะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะผมเป็นโบฮีเมียนนะผมที่ไปเยือนชามล็อกและแพ้มา 1-0 นะครับมาดูนัดล่าสุดของโบฮีเมียนนะผมก็ชนะเซลเบิร์นมานะผม4-1ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับฟินฮาร์ฟนะผมต้อนรับการมาเยือนของเดอร์ลี่แพ้มา 2-1 ต้อนรับการมาเยือนของเชลเบิร์นเสมอ 1-1ครับผมก็ยังแบบว่าฟอร์มในบ้านก็ยังไม่ได้ดูดุเดือดอะไรขนาดนั้นกับการกับชามล็อกโรเวอร์นะผมนัดล่าสุดก็ชนะดันดามา 1-0 นะผมฟอร์มไปเยือนชนะเชลเบิร์นนะผมฟอร์มไปเยือนชนะฟินฮาร์ฟฟอร์มไปเยือนเสมอนะครับผมแล้วก็ฟอร์มไปเยือน แพ้เซนต์แพทริกนะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ในโซนดีอยู่ก็ชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับตอนนี้นะครับผมก็ชามล็อกโรเวอร์อยู่อันดับที่2นะผมแข่ง11นัดชนะ7เสมอ2แพ้ไป2นะครับผมเก็บได้23คะแนนนั่นเองนะผมตามเดอร์ลี่ซิตี้อยู่1คะแนนส่วนทางโบฮีเมียนนะครับผมก็11นัดของเขาชนะ3เสมอ6แพ้ไป2นะครับผมก็อยู่อันดับที่6เลยนะเก็บได้แค่15คะแนนนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของโบฮีเมียนนะครับผม5นัดของเขาชนะแค่นัดเดียวเสมอไป3และแพ้แค่นัดเดียวของเขายังเน้นไปทางที่เสมอส่วนใหญ่ส่วนฟอร์มไปเยือนของชามล็อกนะครับผม5นัดของเขาก็คือชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับผมก็ใช้คำว่ากลางๆดีกว่านะครับผมถ้าดูจากสถิติโดยรวมแล้วนะครับผมก็มองว่าชามล็อกโรเวอร์ดูสดใสมากกว่านะครับผมทั้ง สถิติ head to head ที่เคยเจอกันและฟอร์มไปเยือนช่วงหลังก็ถือว่าดูดีนะครับผมนัดนี้นะครับผมเลยมองว่าชามล็อกโรเวอร์คว้าชัยไปได้แน่นอนนะผมนัดนี้จิ้มไม่ได้เลยครับผมชามล็อกโรเวอร์นะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นเดอร์ลี่ซิตี้ต้อนรับการมาเยือนของยูนิเวอร์ซิตี้นะครับผม เดอร์ลี่นะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับผมส่วน อย่างทีมเยือนอย่าง ยูนิเวอร์ซิตี้นะครับผมก็เสมอ1แพ้ไป4นะครับ head to head ที่เคยเจอกันนะผมเป็นเดอร์ลี่นะผมนัดล่าสุดนะที่บุกไปเยือนและชนะมาได้นะครับผม มาดูนัดล่าสุดของเดอร์ลี่นะครับผมก็ไปเยือนดอกเกด้าก็เสมอ 1-1 นะครับแต่ฟอร์มในบ้านของเขาเพิ่งพ่ายเซลเบิร์นมานะครับผมก่อนหน้านั้นนะผมชนะเซนต์แพทริก 2-1 ชนะดอกเกด้ามานะครับผมแล้วก็เสมอสลิโก้นะครับผมถ้ากับฟอร์มในบ้านเขายังถือว่าดูดีนะครับผมสำหรับเดอร์ลี่ก็ไม่แพ้ใครเลยนะ5นัดหลังสุดก็ว่าไปชนะชามล็อกมาด้วยนะครับส่วนทาง ยูนิเวอร์ซิตี้นะผมเพิ่งแพ้เซนต์แพทริกมา 2-1 นะผมก่อนหน้านั้นฟอร์มไปเยือนแพ้เสมอสลิโก้ 2-2 นะผม ไปเยือนดันดาร์กนะผมแพ้ 2-0 นะผมไปเยือนเซนต์แพทริกก็แพ้ 2-0 เท่ากับว่าถือว่าฟอร์มหนักมากๆเลยสำหรับทีมเยือนนะครับตอนนี้เดอร์รี่ก็อยู่ที่ 1 ของตารางนะครับผมก็แข่งทั้งหมด 11 นัดนะชนะไป 7 เสมอ 3 แพ้ไปแค่นัดเดียวนะผมยิงได้ถึง 17 ลูกนะผมแล้วก็เสียไปถึง 9 ลูกนะก็เก็บได้โดยรวมแล้วก็คือบวก 8 คะแนนเก็บได้ทั้งหมด 24 คะแนนนั่นเองนะผมกับทีมบ๊วยนะผมก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลย 11 นัดแต่ไม่ชนะใครเลยเสมอไป 4 แพ้ไปถึง 7 นะครับผมเก็บได้แค่ 4 คะแนนนะผมถือว่าหนักมากๆและนัดนี้มาเยือนฟอร์มที่ 1 อย่างเดอร์รี่ด้วยนะครับผมน่าจะยากอยู่แล้วนะครับผมนัดนี้จิ้มได้เลยผมเดอร์รี่คว้าชัยไปได้แน่นอนแต่วันนี้เปิดมาเยอะหน่อยผมมองว่ายังไงก็ยิงถึงนะครับผม2ลูกมีแน่นอนจิ้มไปที่เดอร์รี่ซิตี้ได้เลยนะครับ และไปดูคู่ที่3นะครับผมก็เป็นดันดาร์กนะผมต้อนรับการมาเยือนของเซลเบิร์นนะครับผมดันดาร์กนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับผมส่วนเชลเบิร์นนะผมฟอร์ม5นัดสุดชนะ2แพ้ไป3นะครับ Head to Head คู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางที่ ดันดาร์กไปเยือนนะผมก็จบด้วยเสมอ1-1นั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดของดันดาร์กนะผมเพิ่งแพ้ชามล็อกโรเวอร์มา 1-0 นะแต่ก่อนหน้านั้นนะผมต้อนรับการมาเยือนของสลิโก้ชนะมา 2-1 นะผมต้อนรับการมาเยือนของยูนิเวอร์นะผมชนะ 2-0 นะครับผมต้อนรับการมาเยือนของชามล็อกโรเวอร์ก็เสมอ 0-0 แล้วก็ชนะฟินฮาร์ฟถึง 3-0 นะครับถ้ากับฟอร์มในบ้านของดันดาร์ก5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะผมเสมอไป2และชนะไปถึง3นะถือว่าดูดีนะครับ ส่วนเชลเบิร์นนัดล่าสุดนะผมก็โดนโบฮีเมียนกดคาบ้านมา 4-1 นะผมแต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นไปเยือนเดอร์รี่นะผมชนะมา 2-1 ไปเยือนเซริโก้ชนะ 1-0 นะผมไปเยือนโบฮีเมียนเสมอ 1-1 และไปเยือนยูนิเวอร์ซิตี้จบเสมอ 0-0 นะครับก็ถือว่าอยู่ในโซนดีเลยนะครับตอนนี้ดันดังนะผมอยู่ลำดับที่5นะผมถ้าเขาชนะนัดนี้นะผมโดดขึ้นมาอยู่ที่3แทนเซนต์แพทริกเลยนะครับส่วนเชลเบิร์นนะครับผมตอนนี้คือ 11 นัดของเขาชนะไป3เสมอ3แพ้ไปถึง5นะผมอยู่ที่8นะผมก็อยู่แซงฟินฮาร์ฟไปถึง5คะแนนนะผมแต่ว่าก็อยู่แบบติดโซนแดงเลยนะก็ยังถือว่ายังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาดูดันดาร์กฟอร์มในบ้านนะผม5นัดของเขายังไม่แพ้ใครเลยนะผมชนะไป3เสมอไป2นะครับยิงได้9เสียไป3นะผมคือเก็บได้11คะแนนก็ถือว่าดูดี ส่วนทางฟอร์มไปเยือนของเชลเบิร์นก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่นะครับผมฟอร์มไปเยือนเขา5นัดของเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็ชนะไป3เสมอไป2เหมือนกันถือว่าฟอร์มดูเดือดทั้งคู่นะครับผมสำหรับคู่นี้ผมมั่นใจว่าเปิดมาสกอร์ถือว่าดันดาร์กเปิดมาเยอะเหมือนกันแต่วันนี้ผมบอกได้เลยว่าสกอร์สูงแน่นอนสำหรับคู่นี้นะผมจิ้มไปที่สกอร์สูงคู่ดันดาร์กได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมก็เป็นคู่เซนต์แพทริกต้อนรับการมาเยือนของฟินฮาร์ฟนะครับผมเซนต์แพทริกนะผมก็ถือว่าฟอร์ม drop ลงไปมากนะเพราะ5นัดหลังสุดของเขาแค่ชนะแค่นัดเดียวนะผมเสมอไป2และแพ้ไป2นะครับส่วนฟินฮาร์ฟฟอร์ม5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไป2แพ้ไปถึง3นะ Head to Head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะผมเป็นเซนต์แพทริกนะผมที่บุกไปเยือนฟินฮาร์ฟก็จบด้วยสกอร์2-0นั่นเองนะครับนัดล่าสุดของเซนต์แพทริกนะผมไปเยือนยูนิเวอร์ซิตี้นะผมชนะไปได้ 2-1 แต่ฟอร์มในบ้านของเขานะผมเสมอดันดาร์กนะผมเสมอดอเกด้าแล้วก็ชนะยูนิเวอร์ซิตี้มานั่นเองนะก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฟินฮาร์ฟนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายกับสลิโก้มา 1-0 นะผมก่อนหน้านั้นไปเยือนโบฮีเมียนนะผมก็จบเสมอ ฟอร์มไปเยือนเชลเบิร์นชนะมา 3-0 และไปเยือนเซลิโก้โลเวอร์นะผมแพ้มา 3-1 ก็ถือว่าดูหนักมากนะสำหรับฟินฮาร์ฟช่วงนี้นะ ตอนนี้นะผมเซนต์แพทริกก็อยู่อันดับที่ 3 นะผมแข่งทั้งหมด 11 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 4 นะครับผมเก็บได้ 17 คะแนนส่วนฟินฮาร์ฟนะผมก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมตามเชลเบิร์นอยู่ 5 คะแนนเลยนะผมน่าจะยากอยู่เหมือนกันก็ 11 นัดของเขาเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเองนะผมเสมอ 4 แพ้ไปถึง 6 นะครับ ก็ถือว่าพูดโดยรวมแล้วก็เซนต์แพทริกดูเหนือกว่าอย่างทุกทางเลยนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าฟินฮาร์ฟนะครับผมชอบมีเกมที่ว่าอยู่ดีก็เกิดฮึดขึ้นมากลับมาพลิกชนะอะไรเงี้ยแล้วเป็นที่รูปแบบในสกอร์เกมลุกดูดีกันทั้งคู่นะครับสำหรับ2คู่นี้ผมเลยมองว่าคู่นี้สกอร์สูงอีก1คู่ดูได้ยิ้มสดใสแน่นอนแล้วผมจิ้มไปที่สกอร์สูงคู่นี้อีก1คู่ได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จัดไปแล้วนะผม4ตัวนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มกับผมนะผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะผมบอกเลยว่ามีแจ่มๆให้แน่นอน